ซึ่งซีรีส์ของคลิปนี้มีชื่อว่าตู้น็อคดาวน์พลังงานสะอาดแสงอาทิตย์ไม่ขาดไฟฟรีตอนกลางวันนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ที่เรามาติดหลักๆ ก็จะเป็น Hybrid Solar Inverter นะครับเดินระบบ สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีปีใหม่นะครับท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับวันนี้วันที่หนึ่งมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันแรกของปีนะครับพบกับผมอีกครั้งนะครับทิวทีมงานดีพร้อมวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาดูงานติดตั้งนะครับในตู้น็อคดาวน์สำเร็จรูปอันนี้ระบบโซลาร์เซลล์ที่เรามาทำคืออะไรนะครับซึ่งซีรีส์ของคลิปนี้มีชื่อว่าตู้น็อคดาวน์พลังงานสะอาดแสงอาทิตย์ไม่ขาดไฟฟรีตอนกลางวันนะครับซึ่งอุปกรณ์ที่เรามาติดหลักๆ ก็จะเป็น Hybrid Solar Inverter นะครับเดินระบบไฟให้นะครับอันนี้จะเป็นตู้น็อคดาวน์โชว์รูมรับแขกโชว์รูมโชว์สินค้าของบริษัทดีพร้อมของเรานะครับเวลามาคุยมาพบปะเราก็จะพามาคุยงานในตู้น็อคดาวน์วันนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปรับชมภายในนะครับว่ามีระบบอะไรบ้างเดินไปถึงไหนแล้วเราจะเราจะลงคลิปเป็น อี พี แต่ละตอนไปนะครับให้ดูความคืบหน้างานเลยนะครับว่าเสร็จอะไรไปแล้วบ้างนะตอนนี้เหลืออะไรนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปรับชมกันครับโอเคครับก่อนเดินเดี๋ยวผมขอพาดูภายนอกก่อนนะครับลักษณะของตู้น็อกดาวน์นี้เป็นประมาณไหนนะครับตู้น็อกดาวน์นี้ก็หน้าตาประมาณนี้เลยนะครับสำหรับโชว์รูมโชว์สินค้าห้องรับแขกคุยงานนะครับก็จะมีกระจกอยู่ประมาณสองด้านนะครับที่รับแดดเต็มๆนะครับเราก็ตอนนี้ยังไม่ได้ขึ้นแผงโซลาร์เซลล์ข้างบนนะครับตอนนี้ยังไม่มีแผงนะครับก็จะติดแผงประมาณหกแผ่นนะครับผมเป็นแผงพวกโพลีนะครับสามร้อยสี่สิบวัตต์โอเคเดี๋ยวผมพาไปชมภายในกันครับเป็นแบบไหนชึบนี่ครับภายในในห้องโชว์รูมนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเปิดหน้าต่างหน่อยนะครับถ่ายเทอากาศไม่งั้นมันจะร้อนนี่นะครับภายในก็จะห้องโล่งประมาณนี้นะครับตอนนี้เพิ่งเดินระบบไฟไปนิดนิดนึงนะครับก็จะมีเดินไฟปลั๊กพ่วงไว้เรียบร้อยนะครับทั้งหมดสี่จุดนี่นะครับแล้วเราก็จะติดตั้งแอร์ตรงบริเวณนี้นะครับตอนนี้แอร์ยังไม่ทันติดเราจะติดแอร์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บี ที ยู นะครับเป็นแอร์อินเวอร์เตอร์ในส่วนของอินเวอร์เตอร์พระเอกของเรานะครับ Hybrid Solar Inverter เราก็มาติดตั้งเรียบร้อยแล้วซึ่งโมเดลของเราจะมีสองสีสีเทาสีขาวขึ้นอยู่กับลูกค้าชอบเลยหรือพี่ๆท่านใดชอบสีเทาก็เอาสีเทาไปติดชอบสีขาวก็เอาสีเทาไปติดฟังก์ชันการทำงานเหมือนกันต่างกันแค่หน้ากากที่ประกอบไปให้นะครับผม เราก็ติดตั้งเดินระบบไฟเรียบร้อย main circuit นะครับ Hybrid Solar Inverter นะครับ ก็เหลืองาน แอร์นะครับมาติดตั้งแอร์ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ตัวแผงโซลาร์เซลล์มาจะมาติดตอนจบตอนสุดท้ายนะครับติดตั้งแอร์ให้เรียบร้อยเดินระบบไฟเข้ามานะครับผม อินเวอร์เตอร์เราก็เดินเรียบร้อยนะครับเดินไฟ เรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นเดินสายโซล่าไว้รอสายการไฟฟ้าไว้รอนะครับผม main circuit breaker ในตู้น็อกดาวน์นี้นะครับแล้วก็จะมีเหมือนงานติดตั้งทุกงานที่เราจะไปติดตั้งให้ก็จะมีแบบนี้ในนี้จะมีคัทเอาท์สามทางนะครับไว้สับไฟฉุกเฉินในกรณีที่ โหลดในตู้น็อกดาวน์เนี่ยใช้ไฟเกิน สามพันห้าร้อย วัตต์วันดีคืนดีวันนี้เราอยากเชื่อมเหล็กตัดเหล็กนะครับมันกินไฟเยอะเราก็สับคัทเอาท์ไป ใช้ไฟโดยตรงจากการไฟฟ้านั่นเองนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ไฟฟ้าหลักๆที่เราจะใช้ในโชว์รูม สินค้าและห้องรับแขกนี้นะครับก็จะมี แอร์ที่จะติดเพิ่มตรงนี้นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บี ที ยู นะครับ หลอดไฟนะครับหลอดไฟนี้ติดไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ติดลงไปหกหลอดนะครับข้างในสี่ข้างนอกสอง แล้วก็จะมีพวกอุปกรณ์สำนักงาน ตู้เย็นนะครับระบบกดตู้กดน้ำรับแขกนะครับ ซึ่งโดยรวมแล้วโหลดไม่เกิน สามพันห้าร้อย วัตต์นะครับอินเวอร์เตอร์ Hybrid Solar Inverter นะครับจ่ายเพียงพอแน่นอนสบายๆแล้วก็หากวันดีคืนดีจะใช้ไฟเยอะเกิน สามพันห้าร้อย วัตต์ก็มีคัทเอาท์นะครับสับไฟไปใช้ไฟการไฟฟ้าโดยตรง นี่นะครับ ก็เราจะลงคลิป หลายๆ อี พี อยู่นะครับให้ดูความคืบหน้าของงานว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้เราก็จะเดินระบบไฟภายในห้องเรียบร้อยติดตั้งอินเวอร์เตอร์เรียบร้อยนะครับเหลือติดตั้งแอร์ แล้วก็ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เนี่ยหน้าตาภายนอกนะ ซึ่ง ทางนี้เป็นทิศเหนือนะครับ ทิศใต้อยู่ฝั่งนี้ ทิศใต้อยู่ฝั่งนี้เดี๋ยวเราจะทำโครงสร้างแผงทำมุมเฉียงขึ้นมาประมาณสิบห้าองศาเพื่อรับ แสงอาทิตย์ทางทิศใต้ได้ เต็มที่ที่สุดนะครับผมนี่หน้าตาตู้น็อกดาวน์ สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับหากสนใจตู้น็อกดาวน์แบบนี้เราก็มี ร้านติดต่อให้นะครับ ร้านที่มาทำตู้น็อกดาวน์นี้ให้เรานะครับเป็นร้าน เรื่องเจริญนะครับอยู่จังหวัดบุรีรัมย์เดี๋ยวผม ทิ้งข้อมูลติดต่อไว้ใต้ description นี้นะครับผมงานดีนะครับ ดูแล ทั่วถึงเอาใจใส่นะครับ วันเอา ตู้มาลงนะครับมาทั้งบริษัทเลยนะครับพอดีเป็นวันหยุดปีใหม่ด้วยเขาก็พามากันหมดเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผม กลับเข้ามาข้างในนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับเราก็จะลงคลิป เรื่อยๆนะครับเป็น อี พี แต่ละตอนไปว่างานเราคืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะครับ ก็จะเหลือระบบแอร์นะครับระบบติดตั้งแผงบนหลังคาแล้วก็เดินไฟเข้าออนระบบได้เลยนะครับ โอเคครับก็ ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีปีใหม่ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็ขออวยพรให้ ท่านผู้ชมทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ หน้าที่การงานกิจการรุ่งเรืองเฮงๆปังๆกันมากยิ่งขึ้นไปนะครับผมก็เดินทางปลอดภัยโดยสวัสดิภาพนะครับ ง่วงก็จอดพักนะครับเมาไม่ขับนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม